และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของมือถือเก่าทุกรุ่นนะครับ นั่นก็คือการหน่วงนะครับหรือว่า สวัสดีครับทุกคน มือถือย้อนยุคกลับมาอีกครั้งนะครับ วันนี้มาพบกับ iPhone 7 นะครับ ในปี 2023 เนี่ยยังไหวไหมนะครับ ย้อนรอยกันนิดนึงนะครับ ตัว iPhone 7 เนี่ยเปิดตัวมาครั้งแรกตั้งแต่วันที่ 8 กันยายนปี 2016 นะครับ ก็ประมาณ 7 ปีได้แล้วนะครับ โดยประมาณนะครับ มาพร้อมกับหน้าจอ 4.7 นิ้ว เดี๋ยวเราขอพูดสเปคกันนิดนึง ก่อนที่จะไปเล่าการใช้งานจริงนะครับ มาพร้อมกับชิป Apple A10 Fusion นะครับ แบตเตอรี่ให้มา 1,960 แอมป์นะครับ กล้องหลัง 12 ล้านตัวเดียวนะครับ แล้วก็กล้องหน้า 7 ล้านนะครับ ก็เรียกว่าตอนนั้นยังเป็นกล้องเดี่ยวกันอยู่นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับพอร์ต Lightning ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนก็ยังเป็นพอร์ต Lightning เหมือนเดิมนะครับ แต่ที่หายไปรุ่นนั้นเป็นรุ่นแรกครับ ที่ไม่มี AUX 3.5 หรือหูฟัง 3.5 นั่นเองนะครับ ในเวลานั้นครับ เจ้าตัวนี้มาพร้อมกับแรม2 จิกแล้วก็เริ่มต้น storage ที่ 32 จิกเท่านั้นเองนะครับ ระดับความละเอียดของวิดีโอเนี่ยเป็น 4K 30 frame rate นะครับ รองรับ 4G LTE นะครับ 5G ตอนนั้นยังใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็บลูทูธ 4.2 นะครับ ปัจจุบันก็ 5.3 ไปแล้วนะครับ แล้วก็กันน้ำกันฝุ่นไปตั้งแต่รุ่นนั้นเลยมาตรฐาน IP67 ครับ บอดี้เป็นอลูมิเนียมนะครับรอบตัวเลยนะครับ รุ่นนี้จะไม่ได้มีตัวสแตนเลสแม้กระทั่งเป็นตัวท็อปหรือเป็นตัว7พัทเนี่ยก็ไม่มีนะครับ สีไฮไลท์จะอยู่ที่สี Jet Black กับสี Rose Gold นะครับ ซึ่งเป็นสีใหม่ในเวลานั้น iOS 15.7.4 ถือว่าสุดแล้วครับในเวลานี้ถือว่าอัปเดตกันไม่ได้แล้วใครจะใช้ก็คิดกันยาวๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเราจะเอามาใช้งานทั่วไปเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เราไปเริ่มต้นกันที่ Facebook นะครับ การไถฟีดนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีครับ การขยายเข้าไปยังมีความคมชัดอยู่นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราเอารูปที่ถ่ายไปใช้ต่อ อันนี้ต้องคิดนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวความละเอียดเนี่ยอาจจะไม่ได้นะครับ ส่วนการเล่นโซเชียลมีเดียอื่นๆ อย่างเช่นพวกแอป TikTok อะไรอย่างเงี้ย คือยังทำออกมาได้ดีเลยนะครับไถฟีดไม่ติดนะครับ สามารถที่จะอัปโหลดขึ้นไปนะครับ ก็ใช้เวลาเพียงแค่แป๊บเดียวนะครับ แรม2จิกนะครับ จากที่ทดลองอัปโหลดเข้าไปนะครับ ถือว่าประมวลผลได้ในระดับหนึ่งไม่ถึงกับเร็วแล้วก็ช้าไปนะครับ แต่หากว่าเป็นแอปใหม่ๆอาจจะเหมือนดาวน์โหลดได้ช้าแล้วนะครับ ส่วนเว็บไซต์เนี่ยจากที่ลองดูนะครับ ก็ถือว่าตอบสนองได้ดีนะครับ แต่ด้วยสัญญาณด้วยสเปคด้วย CPU ของมันเนี่ยอาจจะต้องทำใจนิดนึงครับ มันอาจจะช้าไปตามกาลเวลานะครับ จะให้มันเร็วสมมติปิดปาร์ตอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมือถือยุคปัจจุบันก็คงไม่ได้นะครับ ส่วน YouTube นะครับ อันนี้ก็ไม่กล้าเปิดให้ดูนะ แต่ถามว่า YouTube นะครับ ถ้าเป็นหน้าจอ 16:9 เนี่ยคือเต็มจอเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นหน้าจอรูปแบบเก่านะครับ ก็จะไม่ใช่เป็นหน้าจอรูปแบบใหม่ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของเกมกันบ้างนะครับ อยากให้ทุกคนเห็นแบบนี้ครับ แบบเรียวๆแบบนี้เลยนะครับ ว่าเราใช้งานจริงแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนเกมเนี่ยเวลาที่เราทัชเนี่ยถือว่าเป็นการติดมือดีนะครับ อันนี้คือเป็นหน้าจอแท้ๆจอเดิมๆเลยนะครับ และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของมือถือเก่าทุกรุ่นนะครับ นั่นก็คือการหน่วงนะครับ หรือว่าการเล่นการใช้งานที่ช้าลง การกระตุก การเด้งออกจากแอป จากเกม จากมัลติฟังก์ชันอะไรก็แล้วแต่ที่เราใช้งานหรือทำงานอยู่ นี่เป็นสิ่งที่ทุกคนควรระวังมากที่สุดนะครับ จากที่ผม test ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเกมหรือแอปใดๆก็ตามนะครับ ที่เกิดขึ้นกับมือถือเครื่องนี้ iPhone 7 ความจุแค่ 32 จิกนะครับ ก็ถือว่าตอบสนองได้ดีอยู่ถ้าณปี 2023 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมนะครับ ตอนนี้ยังไม่กระตุก แต่ถ้าหากว่า iPhone 7 กับ iPhone 6s เนี่ยมาเทียบกัน ผมตอบได้ทันทีว่า iPhone 7 ดีกว่า iPhone 6s แน่นอน เพราะว่าตอนนี้ iPhone 6s กระตุกไปแล้วครับ จะเล่น ROV PUBG Free Fire อะไรพวกนี้ iPhone 6s น่ะ ตอนนี้กระตุกไปแล้วนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราไม่อยากให้มันกระตุกเนี่ย เราต้องปรับ frame rate ให้ต่ำที่สุดครับ อันนั้นก็คือเราจะเล่นได้แบบลื่นๆ ถ้าหากว่าเรารับตัว frame rate นั้นได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ซีเรียสครับ เราก็สามารถที่จะใช้มือถือรุ่นเก่าได้ทุกรุ่นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นมือถือรุ่นไหน ส่วน iPhone 7 เครื่องนี้ถ้าพูดถึงตัวมันถือว่ามันตอบสนองมือการเล่นเกมได้ดีเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าหากเป็น iPhone7 Plus นะครับ ตัวนี้เหมือนแรมก็จะมากกว่าจิกหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าคนผิดก็ต้องขออภัยด้วย ส่วนเรื่องการถ่ายภาพนะครับ ก็ปกติทั่วไปเลย ถ้าหากว่าเราถ่ายในช่วงเวลากลางวันไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าถ่ายในเวลากลางคืนต้องคิดกันนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครใช้อยู่เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก่อนจบคลิปนี้นะครับ คุณจะไม่เจอปัญหาจนกว่าคุณจะเจอปัญหา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกำลังใจกับผมด้วย แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ